คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของประเทศข้างเคียงบ้านเรานะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่ประเทศกัมพูชาแล้วนะคะที่ออกมาเคลมไทยแต่ว่าใดๆงานนี้ค่ะทางด้านประเทศข้างเคียงบ้านเราอย่างลาวก็เอาด้วยซะงั้นเนี่ยสิคะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของผู้ใช้ Facebook นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพค่ะที่มีข้อความนะคะว่าลาวเนี่ยแหละผู้ก่อตั้งสยามลองมีคนโพสต์ถามในกลุ่มภาคอีสานทำไมลาวชอบเคลมแล้วผู้ใช้ Facebook คนดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยนะคะว่าภาษาอีสานคือคนลาวขอหลักฐานหน่อยสิไหนละหลักฐานไม่เห็นมีประเทศลาวคือคนก่อตั้งไทยสมองไม่มีหลักฐานอะไรเลยก่อนที่จะโพสต์เอาหลักฐานมาด้วยและเอาชื่ออาจารย์ไทยที่เคยกล่าวว่าภาคอีสานคือของลาวมาหน่อยบางส่วนเชื่อมีอินเทอร์เน็ตไว้หาส้นจุดๆๆอะไรกินข้าวหน่อยนะอย่ามัวแต่หายากินและงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะได้มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกแล้วค่ะบางก็บอกนะคะว่าสมกับเป็นพี่น้องกับเคลมโบเดียจริงๆชาติหนึ่งบอกเป็นผู้ก่อตั้งสยามชาติหนึ่งบอกเป็นต้นตำรับวัฒนธรรมแต่ไม่เห็นมีชาติไหนพัฒนาชาติของมันได้เท่าสยามสักชาติหนึ่งทั้งสองชาติต่างก็พัฒนาชาติไปสู่ความด้อยพัฒนามุ่งหน้าสู่ความชิปจุดๆๆอย่างยั่งยืนทั้งคู่และงานนี้เองนะคะทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าเมื่อมีคนเคลมภาคอีสานเป็นลาวแล้วก็มีรูปภาพค่ะที่ทางด้านของชาวเน็ตนะคะได้มีการคอมเมนต์เอาไว้นั่นเองบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็แยกกันมานานแล้วอะนะไม่รู้ทำไมไม่ยอมพากันคิดว่าพวกมันแยกกันแล้วจริงๆไม่มีคนอีสานที่ไหนเรียกโรงพยาบาลว่าโฮงปัวเขาเรียกแค่โรงพยาบาลร้านซ่อมรองเท้าก็เรียกฮ้านซ่อมรองเท้าหรือฮ้านซ่อมเกิบไม่ใช่โฮงปัวเกิบแบบลาวร้านซ่อมนาฬิกาก็ไม่มีใครเรียกฮ้านแปลงโมงเหมือนกันและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนคอมเมนต์อีกค่ะว่าถามคนอีสานยังครับว่าเขาอยากเป็นลาวไหมเป็นคนไทยอยู่ดีๆยัดเยียดให้กูใช้ภาษาลาวเฉยขนาดคนดัง YouTube ในลาวยังต้องพูดภาษาไทยเพราะคนดูไทยฟังภาษาลาวไม่ออก YouTube ลาวบอกว่าแฟนเขาเป็นคนอีสานแท้ๆยังฟังภาษาลาวไม่ออกเขาเลยต้องพูดไทยแทนซึ่งงานนี้เองค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอีกแล้วบางก็คอมเมนต์ละค่ะบอกว่าห้องผ่าตัดอีสานห้องผ่าตัดภาษาลาวห้องปาดห้องคลอดอีสานห้องคลอดภาษาลาวห้องประสูติห้อง ไอ ซี ยู อีสานเท่ากับห้อง ไอ ซี ยู ภาษาลาวห้องมรสุม บางก็คอมเมนต์แหละค่ะบอกว่ากูคนอีสานครับ กูคนอุบลถามกูเนี่ยเด้อว่ากูอยากเป็นคนลาวบ่และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ต หลังจากที่ประเทศลาวค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการมาเคลมไทยซะงั้นนะคะ บอกว่าลาวเนี่ยก่อตั้งสยามภาคอีสานก็ของลาวนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมแหมงานนี้เนี่ยไทยก็โดนเคลมกันไปสองประเทศกันไปเลยสิคะคุณผู้ชมค่ะ